สวัสดีค่ะทุกคน One Day Trip ครั้งนี้กับพวกเราสามนางฟ้ากับหนึ่งลูกเจี๊ยบ จะพาไปเที่ยวอัมพวา เมืองเล็กๆ ริมน้ำที่ใครๆก็ต้องหลงรัก กับการเดินทางด้วยรถไฟและนั่งเรือ จากกรุงเทพไปลงแม่กลอง บอกเลยว่าครบทุกอารมณ์แน่นอน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
อัมพวา
การเดินทางจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเราก็จะไปที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเกาเหลานะคะ อยู่ตรงสถานีเลย น่าจะไปรอบ7:40นะคะ เดี๋ยวแวะกินข้าวเช้ากันก่อน
เราก็สั่งเป็นข้าวต้มนะคะ
ซึ่งได้มาเป็น
ข้าว
แล้วก็ ของเราสั่งมาเป็นข้าวหมูทอดนะคะ
วันนี้เราจะเดินทางด้วยรถไฟนะคะ เดี๋ยวจะไปลงสถานีมหาชัยค่ะเดี๋ยวซื้อตั๋วกัน
ค่ารถไฟนะคะก็ 10 บาทต่อคนเราได้ขึ้นรอบ7:40นะคะ ก็จะไปถึงประมาณ8:40ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่มหาชัยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราต้องไปท่าเรือเพื่อข้ามไปท่าฉลอมนะคะ ไปกันเลย
ไปแม่กลองเหรอ ใช่ครับเป็นแม่กลอง เดิน โลไปทางนี้นะ แล้วก็ส่งรถขึ้นไป
อันนี้ก็จะเป็นตลาดมหาชัยนะคะ ของที่ขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นของสดของทะเลแล้วก็พวกของฝากค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราต้องเดินไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ
ตั๋วราคาเที่ยวละ3 บาทต่อคนนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือ
แล้ว
ใช่ท่าฉลอม
เร็วมาก
ไวมากทุกคนไม่ถึง2 นาที
ไม่ถึง
ต่อไปนะคะเราก็ต้องไปขึ้นรถไฟที่สถานีบ้านแหลมนะคะ ซึ่ง คิดว่าเราน่าจะนั่งสามล้อกันนะคะ นี่ตามท่อเขาก็จะมีแบบมันเป็นงานศิลปะนะคะ ตามฝาท่อ น่ารักมากทุกคน ขอบคุณ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานีบ้านแหลมแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่จำหน่ายตั๋วนะคะ ต้องซื้อตอน9:30ค่ะ นี่ก็จะเป็นรอบรถไฟนะคะ ที่ไปลงแม่กลอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันตอน 10:10นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเวลาที่จำหน่ายตั๋วค่ะ เดี๋ยวมาซื้อตอน 9:30ค่ะ
ก็รอบนี้นะครับ เราจะไปลงที่สถานีแม่กลองนะครับ ค่าตั๋ว10 บาทเหมือนเดิม
ตอนนี้เราก็รอรถไฟกันอยู่ที่สะพานไม้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับสถานีบ้านแหลมเลย
เรามาถึงตลาดต้ม ถูกจริง ใกล้มาก Hello ถึงแล้ว เย้ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่สถานีแม่กลองแล้วค่ะ
ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อนหิวมากเลย
ตอนนี้เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ หิวไหม หิวไหม
มาก
น้องบีหิวไหม
สุดๆหิวสุดๆน้องแป้งหิวไหม
มาแล้วนะคะ ของปั้นเป็นเมนูอะไรครับ
บะหมี่ต้มยำไม่ผักไม่งอก
บีสั่งอะไรมา
มีแหนมต้มยำ
ไป
เย็นตาโฟค่ะ
ของเราก็เย็นตาโฟค่ะ อิ่มไหมครับ
อิ่ม
อิ่มยังน้องบี
สุด
อิ่มไหม ไปครับ เราไปลุยกันต่อเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปเดินเล่นที่ตลาดร่มหุบกันค่ะ นี่นะคะปลาทู ส่วนใหญ่ของที่ขายที่นี่นะคะ ก็จะคล้ายๆกันค่ะ จะเป็นพวกกางเกงช้างผ้าพันคอของฝากอัมพวานะคะ แล้วก็นี่มีขนมด้วย เดี๋ยวเราจะไปตลาดน้ำอัมพวาต่อนะคะ ต้องไปขึ้นรถสองแถวตรงเซเว่นก่อนค่ะ นี่นะคะเราเจอคุณป้าใจดี พาเราไปตลาดน้ำนะคะ นี่คุณป้าขอบคุณนะคะ ถึงแล้วค่ะ ตลาดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่คาเฟ่ที่ชื่อว่าทับทิมนะคะ อันนี้เราสั่งมาเป็นชาไทยเจลลี่อร่อยมาก เพิ่มหวานด้วย น้องบีสั่งอะไร
คาราเมล fresh milk อร่อยมาก
ตั้นสั่งอะไร
เป็นอเมริกาโน่นะครับ แต่ว่าเป็นเมล็ดของโคลัมเบียนะครับ
อร่อยไหม
อร่อยมากกลิ่นกุหลาบชัดมาก
ป้ายสั่งอะไรมา
อันนี้เลมอนโซดา อร่อยมาก
บ้านบอกพิกัดร้านหน่อย
ครับก็ทับทิมคาเฟ่นะครับ อยู่ตรงข้ามกับท่าเทียบเรือตลาดน้ำอัมพวานะครับ หรือว่าถ้าใครหาไม่เจอจริงๆนะครับ สามารถ search ใน map ว่าร้านกาแฟทับทิมนะครับ ตามกันมาเยอะๆนะครับ กาแฟที่นี่อร่อยมากจริงๆ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านนัวปลาแดกนะคะ พักกินข้าวอีกแล้ว กินอีกแล้ว
อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยค่ะ
สุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งเรือกันนะคะ คนละ 50 บาท
ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน เรานั่งนานมากคุ้มมาก 50 บาท
คุ้มจริง
นั่งไป
50 นาที
เกือบชั่วโมง
นาทีละ1 บาท
แล้วก็วิวสวยมาก
อากาศดี
บรรยากาศ ใช่บรรยากาศแล้วก็อากาศดี ดีไม่ดี
ฝนมันตกปรอยๆอ่ะ แล้วมันแบบ feel แบบ
ฟิน
ฟินๆลมเย็นๆ
ฟินไม่ฟินเดี๋ยวแปะภาพน้องบีปึ้ง ตอนนี้ก็ ฝนตกแล้วค่ะทุกคน
ครับก็ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องเดินไปดูก่อนนะครับ ว่าเราจะได้ตุ๊กๆหรือว่าสองแถวนะครับนั่งไปลงแม่กลองนะครับ เพื่อที่จะขึ้นรถตู้กลับกรุงเทพนะครับ
นั่งไปลงบขสเท่าไหร่
ได้ครับคนเนี่ย120 บาท
สรุปเราก็นั่ง ตุ๊กๆนะคะ เดี๋ยวจะไปบขสกันเขาลดให้นะคะจาก120เหลือ100คนไทยใจดีทุกคน เอ๊ขอบคุณนะคะ นี่ ถึงแล้วบขสนะคะทุกคน
I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit. Angin tuh.
ค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะ เราก็นั่งรถมาลงที่
ตลาดทะเลไทย
จังหวัดสมุทรสาคร
แล้วเราก็เดินข้ามสะพานลอยมารอที่ปั๊มนะคะ เพื่อจะนั่งรถเมล์68กลับเข้ากรุงเทพกันนะคะ คิดว่าวันนี้ก็
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ
ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งรถกลับกันแล้วนะคะ
ใช่
หวังว่าทุกคนจะสนุกนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิปของพวกเราจนจบนะคะ ใครที่สนใจก็มาเที่ยวอัมพวาตามรอยพวกเราได้นะคะ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ได้นั่งรถไฟแล้วก็ได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ
ใหม่มาก
สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ยังไม่จบนะคะ
มีของแถมให้ดูค่ะทุกคน
หมดแรงไม่ไหว ไปแล้วไปของจริงวันนี้เราจะไปกันไหน ไปกัน ช่วยด้วยของติด
ติดจริงเหรอ หมดเลยเหรอ
ไปแล้วนะครับ50 บาท